วันจันทร์ที่ 18 มกราคม 2021 นะครับ เราเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ในวันนี้ โดยการขอพรพระเจ้าในบูชาขอบคุณร่วมกันที่เราจะฟังพระวจนะของพระเจ้า ที่เป็นวาจาทรงชีวิตที่นำทางเราวันนี้และตลอดสัปดาห์นี้ไปด้วยกัน วันนี้ พระเยซูคริสต์นั้น ต้องการจะสอนเราถึงเจตนารมณ์หรือความหมายของการจำศีลอดอาหารอย่างถูกต้อง และอยากจะสอนเราถึงการประยุกต์ตัวเราเอง ในเรื่องของ การอ่านคำสอนการเข้าใจพระคัมภีร์ทั้งพระธรรมเก่าและพระธรรมใหม่จะต้องเป็นไปอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะเห็นว่า พระเยซูหลังจากที่ได้ เทศนาสั่งสอนรักษา ทำให้ฝูงชนสมัยนั้นนี่ติดตามพงมากทีเดียว ขณะเดียวกันขณะที่พงนั้นมีผู้ที่ศรัทธาติดตามก็มีศัตรูมาก คล้ายๆว่าและบุคคลที่เป็นศัตรูนั้นก็คือคนที่อยู่ในแวดวงใกล้ชิดเป็นผู้นำศาสนาสมัยนั้นนั่นเอง เพราะผู้นำศาสนาสมัยนั้นนี่เขามีความคิดว่าเขาเท่านั้นที่จะต้องเป็นผู้นำเป็นถือกฎเคร่งครัดไม่บิดพริ้วไม่นอกลู่นอกทางจากกฎเกณฑ์ทั้งหลายทั้งปวงจากกฎหมายทั้งปวงนะครับเป็นแบบนี้ ฉะนั้นตามธรรมเนียมของผู้นำศาสนาสมัยนั้นนะครับเราต้อง คิดย้อนหลังไปถึง 2,000 ปีที่แล้วโดยเฉพาะในสังคมของจูดาอิซึมหรือศาสนายิวศาสนายูดายนั้น ผู้นำศาสนาเขาก็ คิดว่าหน้าตาเขาจะต้องเคร่งขรึม จะหัวเราะจะล่าเริงอะไรนี้ไม่ได้ ก็เปรียบเสมือนว่าจะต้องถือกฎเกณฑ์เคร่งครัด ให้อยู่ในกฎในวินัยอย่างเคร่งครัดไม่ผิดไม่พลาดฉะนั้นจะยิ้มจะหัวเราะจะมีความสุขจะใช้ชีวิตอย่าง รื่นเริงอะไรนี้ไม่ได้เด็ดขาดเพราะผิดต่อหลักทางศาสนานี่ซึ่งเป็น ศาสนาของยิวสังคมยิววัฒนยิมในสมัย 2,000 ปีที่แล้ว ด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ผู้คนก็เลย คิดว่าการที่นับถือศาสนานั้นมันจะเป็นภาระ แต่จำใจจำยอมที่จะต้องทำให้ชีวิตนั้นมันแลดูเศร้า กลายเป็นว่าการที่มีศาสนานั้น เศร้าทำให้ชีวิตหมองไม่มีความรื่นเริงอะไรเลยใดๆในชีวิตทั้งสิ้น แต่ พระเยซูคริสต์อยากจะเปลี่ยนทัศนคติใหม่ ให้เข้าใจว่า การที่ถือกฎเกณฑ์ในศาสนานั้น ชีวิตจะต้องมีแต่ความยินดี มีแต่ความปลื้มปิติมีแต่จอยจอยหมายถึงในชีวิตนี่มีแต่ความปลื้มปิติยินดีนะครับว่าเรานั้นโดยเฉพาะมีพระเยซูคริสต์นั้นเป็นศูนย์กลางสำหรับชาวคริสต์นั้น การที่พระเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางเรานั้น ก็มีแต่ความปิติยินดีไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตก็ตามซึ่งจะนำมาหัวใจอันเปี่ยมล้นด้วยความปิติยินดี ศาสนาของยิวพวกผู้นำศาสนาของยิวสมัยนั้นนะครับ เขา เขียนกฎเกณฑ์ วินัยแต่ละวันเนี่ยหรือว่าในปีหนึ่งเนี่ย เขามีหัวข้อใหญ่ๆนี่เฉพาะหัวข้อใหญ่นะครับ613ข้อ613ข้อเขาต้องติ๊กเลยเป็นตารางว่าอ้าวฉันได้ไป ศาลาธรรมหรือเปล่าไปฟัง พระวาจาในพระคัมภีร์วันเสาร์หรือไม่เขาก็ติ๊กไปฉันได้จำศีลอดอาหารกี่ครั้งฉันได้ทรมานกายทรมานตัวเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้แล้วก็ฉันได้ ฆ่าแกะเครื่องบูชาหรือยัง อะไรต่างๆเขาก็จะมีกฎเกณฑ์มากมายทีเดียวที่เคร่งครัด แต่พระเยซูคริสต์นั้นก็บอกว่านี่เขา พลาด เป้าหมายสำคัญไปในการที่จะถือสิ่งต่างๆกฎเกณฑ์ที่มันจะมาเป็นห่วงแขวนคอทำให้เราฆ่าตัวเองตายเปล่าๆเพราะว่าออกกฎมาแล้วบังคับคนอื่นถือแล้วตัวเองก็มีทางเลี่ยง ฉะนั้นจึงเป็นการปะทะคารมกันระหว่างพระเยซูคริสต์กับบรรดา ผู้นำศาสนาสมัยนั้นโดยเฉพาะ พวกฟาริสีพวกคัมภีราจารย์พวกนักกฎหมายหมอกฎหมายทั้งหลายทั้งปวงสมัยนั้นนั้นเอาพวกนี้มาเป็นเครื่องมือทั้งหลายทั้งปวงวันนี้พระองค์จึงเจตนานะครับที่จะสอนอย่างตัวอย่างเช่น ในวันซะบาโตก็ดีหรือว่าการที่เดินข้ามทุ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยห้ามเด็ดรวงข้าวบ้างห้ามกินแต่ว่าศิษย์ของพระเยซูคริสต์นั้นก็ทำเช่น เขาจะมีวันที่จะต้อง ถือศีลจำศีลเรียกว่าทำหน้าเศร้าสร้อยเหมือนกับตัวเองนั้นโอ้โหได้ทรมานกายทรมานใจจะเข้าสู่อาณาจักรพระเจ้าแล้วอวดคนอื่นเขาแต่ขณะเดียวกัน พระเยซูกับศิษย์นั้นก็ยัง กินยังทานอาหารยังรื่นเริงยังยิ้มยังมีแต่ความปิติยินดีพวกนี้ก็ต่อต้าน พระเยซูจึงถือโอกาสนี้สอนพวกเขา สอนให้เขาเข้าใจ ว่าในขณะที่พระเยซูคริสต์นั้นอยู่กับพวกเขาซึ่งเปรียบเสมือนกับในงานมงคลสมรสงานวิวานั้นถ้าเจ้าบ่าวอยู่นี่อยู่จะมาสั่งให้แขกเรือ ให้เอ้าวันนี้ไม่มีเลี้ยงอดอาหารกันซึ่งเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นการอดอาหารนี้ จะมีเวลาของมัน การอดอาหารหรือการจำศีลนี้เขาเรียกว่าเป็นเพียงเครื่องมือ ที่จะนำเราไปสู่เป้าหมาย ฉะนั้นการจำศีลอดอาหารนั้นไม่ใช่ว่าเอามาเป็นสิ่งที่ ทรมานตัวเองแล้วก็จะได้ อวดอ้างว่าตัวเองนั้นศักดิ์สิทธิ์แล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีไหมเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากเพราะว่าคิดว่าทุกศาสนานั้น มีเรื่องการถือศีลอดอาหาร แล้วก็อันนี้เป็นวิถีทางเป็นกุศโลบายเป็นเครื่องมือที่จะนำให้เรารู้จักการบังคับตนเองประมาณตนเองและก้าวไปสู่ความศักดิ์สิทธิ์เราจะไม่เป็นทาส ของกิเลสตัณหาทางร่างกายแต่จิตใจของเรานั้นจะต้องเข้มแข็งแล้วก้าวไปสู่ถึงจุดหมายซึ่ง ถ้าบุคคลที่มีพระเยซูคริสต์อยู่ก็มีแต่ความปีติยินดีแม้ว่าเราจะต้องเสียสละสิ่งต่างๆ ถ้าเราเรียนรู้ คำสอนทางพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกันนะครับ สมัยเริ่มแรกนั้น เจ้าชายสิทธัตถะได้แสวงหาความจริงนั้น ก็ติดตามวิถีทางของพวกบรรดาโยคีพวกศาสนาของฮินดูเขาใช้วิธีทรมานตัวอดอาหารอะไรต่างๆไว้หนวดไว้เคราลุงรังอะไรสมัยนั้น แต่วันหนึ่งแม้พระพุทธเจ้าเองก็คิดว่าไม่ใช่ทางแล้วจะไม่ได้พบสัจธรรมอะไรต่างๆ จึงละสิ่งเหล่านั้นแล้วมาปฏิบัติสิ่งที่คิดว่าถูก ก็เลยมาเริ่มเสวยพระกยาหารอันนี้ตามที่ความรู้เล็กน้อย ที่พ่อพอจะจำได้ว่าเวลาดูประวัติพระพุทธเจ้าก็เป็นแบบเดียวกัน ฉะนั้นพระองค์จึงให้ความหมายว่าเวลาของการถืออาหารเนี่ยมันมีการรู้จักออมรู้จักประมาณตนเนี่ยมันมี แต่ไม่ใช่ว่าในช่วงที่เราพบปะกับพระเจ้าพบกับ พระเยซูคริสต์พระผู้ไถ่ที่อยู่ท่ามกลางเรา เราก็รู้สึกเศร้าฉะนั้น เรื่องราวของการเป็นศาสนิกในการติดตามคำสอนศาสนานั้น ไม่ใช่เป็นภาระ ไม่ใช่เป็นแอกที่จะมาใส่บ่าไว้แล้วก็เป็นภาระ แต่การที่ติดตามคำสอนแต่ละตอนแต่ละบทนั้นมีแต่ความปีติยินดีในชีวิตอันนี้เป็นเรื่องที่พระเยซูคริสต์ไม่อยากให้พลาดจุดสำคัญไป ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พงเน้นย้ำในวันนี้ก็คือ เราต้องให้เข้าใจ ธรรมประเพณีและพระคัมภีร์เนื้อหาสาระ แก่นแท้ของมันใน ดั้งเดิมเป็นยังไงแล้วในยุคปัจจุบันพระธรรมเก่ากับพระธรรมใหม่มันจะต้อง สมบูรณ์และผสมประสานเติมซึ่งกันและกันให้เต็มให้มีความสมบูรณ์ และมีความสมบูรณ์ในพระเยซูคริสต์นี่แหละวันนี้ที่เรา ได้ฟังจากจดหมายถึงฮีบรู ที่สอนเราว่าตอนนั้นมี ชาวยิวจำนวนมากได้มา เป็นผู้ติดตามพระเยซูคริสต์แต่พอเขาเผชิญปัญหาเล็กน้อยในชีวิต เขาอยากจะกลับไป ถือจารีตพิธีกรรมกฎเก่าๆสมัยของอาโรนนี่เป็นเหมือนกับสมณะนะครับ แต่ในการถวายเครื่องบูชาเขายังติดใจกับธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมอะไรงั้นเวลาเขาเผชิญสิ่งต่างๆเขาก็อยากจะกลับไปแต่วันนี้จดหมายฮีบรูก็ยังย้ำเตือนว่าศูนย์กลางนี่คือพระเยซูคริสต์ที่เป็นสมณะสูงสุดเป็นผู้ที่ สื่อที่ติดต่อกับพระเจ้า นำสารจากพระเจ้าและพระองค์นั้นก็คือพระเจ้าที่มาตรัสกับเราด้วยเหตุนี้จึงอยากจะบอกว่าสมณะสูงสุดที่ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้านั้นก็คือตัวพระองค์เองนั่นแหละคือพระเยซูคริสต์ฉะนั้นฉันใดฉันนั้นเราต้องเข้าใจถึง บริบทพระเยซูจึงให้คำเปรียบเทียบที่น่าฟังนะครับว่า คนเรามีเสื้อตัวหนึ่งเป็นผ้าเก่าอยู่ๆจะเอาผ้าใหม่เนี่ยไปปะเดี๋ยวมันก็ฉีกขาดทั้งหมดเพราะผ้าใหม่มันจะหดตัวแล้วมันทำให้ผ้าเก่าก็ฉีกไปด้วยหรือคนสมัยนั้นเขา ต้องดื่มไวน์เขาก็เก็บเหล้าองุ่นนะครับ ไว้ในถุงหนัง เป็นถุงหนังถ้าเกิดเหล้าเก่าก็ต้องเก็บไว้ในถุงหนังเก่าเพราะมันจะกัด ทำให้ หนังเนี่ย มันมีสภาพเปลี่ยนแปลงไปอาจจะเปื่อยไป ถ้าเกิดเอาเหล้าใหม่ไปใส่ถุงหนังเก่าเดี๋ยวก็ถุงหนังก็จะขาดยับเยิน ฉะนั้นเหล้าไวน์หรือเหล้าองุ่น อันเก่าก็ใส่ในถุงหนังเก่าเหล้าองุ่นใหม่ ก็ใส่ในถุงใหม่หนังใหม่ เพื่อว่ามันจะได้ไม่ปะปนกันไม่ทำให้ ถุงหนังมันฉีกขาดไปอันนี้เป็นคำสอนที่พระเยซูคริสต์ได้ให้คำเปรียบเทียบเฉยๆก็ดุจดังที่เรา เข้าใจเรื่องราวในอดีตกาลในพระคัมภีร์นั้นในพระธรรมเก่าก็จะสอนในบริบทในประวัติศาสตร์ที่พระเจ้าเข้ามาแบบนั้น และเราคนสมัยใหม่สมัยพระเยซูคริสต์ก็เป็นบัญญัติใหม่ สอนเรื่องใหม่ก็ต้องเข้าใจแบบใหม่แต่ผสมผสานกันให้ถูก ด้วยเหตุนี้เนี่ยในวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้นะครับ เหตุการณ์วันนี้ก็เหมือนกันหลายคนยังไปติดกับเรื่องเก่าๆเรื่องธรรมเนียมที่เคร่งครัดจนเปลี่ยนแปลงไม่ได้กลัวจะสูญเสียสิ่งต่างๆไปซึ่งมันไม่เหมาะ คนในยุคปัจจุบันก็เหมือนกันนะครับเราจะไปสื่อ กับคนรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่เราต้องรู้จักใช้ภาษาของเขา จะต้องสื่อสารให้เขาเข้าใจเนื้อหาเดียวกันแก่นสารเดียวกันแต่วิธีการพูดวิธีการอธิบายคนปัจจุบันยิ่งพูดง่ายๆว่าสมาธิสั้น เขาไม่ค่อยชอบเรื่องอะไรที่ยืดยาวทีเดียวไม่ชอบแต่ชอบอะไรที่เข้าใจง่ายสั้นชัดเจนมีภาพประกอบแล้วก็ เป็นเท่านั้น ฉะนั้นเรามีเครื่องไม้เครื่องมือทางสื่อมากมาย ด้วยเหตุนี้ภาษาปาฟรานซิสจึงพูดว่าอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง ต้องใช้ความกล้าหาญ และที่สำคัญสุดนั้นต้องรับฟังซึ่งกันและกันในชนทุกรุ่น ฟังเขา แล้วเราขอพระพรของพระจิตในการที่จะช่วยตัดสินใจว่าจะก้าวเดินกันต่อไปอย่างไร อันนี้นะครับที่เราจะต้องมีความกล้าหาญและ เราอย่ากลัวความแปลกความใหม่ ฉะนั้นพวกที่หัวก้าวหน้าเกินไปอันนี้ก็ที่ไม่มองของเก่าอันนี้ก็พลาดเพราะว่าไม่รู้พื้นฐานรากเหง้าของตัวเองมาจากไหนประวัติศาสตร์เขาเป็นมาอย่างไร ฉะนั้นคนหัวใหม่กับคนหัวเก่ามันจะต้องเดินไปด้วยกันจูงมือกันไปเพราะว่าคนเก่าแก่เขาอาจจะมีปรีชาญาณคนรุ่นใหม่มีพลังถ้าเราเอามาผสมผสานกันนั้นมันจะเกิดภาพที่ก้าวเดินไปด้วยกันอย่างดี ฉะนั้นในการสอนคำสอนยุคใหม่ก็ตามด้วยเหตุนี้พระสันตะปาฟรานซิสจึงเน้นเรื่องนี้มากว่าการสอนคำสอนนั้น จึงให้มันเหมาะกับยุคปัจจุบัน การอธิบายการเทศการสื่อสารทั้งหลายทั้งปวงเราต้องเข้าใจได้เพราะทุกอย่างนั้นเขาเรียกว่าเราต้องรู้จักปรับให้เข้ากับ กาลเวลา ซึ่งเครื่องหมายแห่งกาลเวลานั้นเนี่ย เขาเรียกภาษาดั้งเดิมว่าไครอส คำว่าไครอสเนี่ยแปลว่าณเวลาอันเหมาะสมที่เราสามารถที่จะปรับตัวเราเองให้เข้าใจถึงสิ่งต่างๆความหมายแล้วก็ก้าวหน้าไปเดินไปด้วยกัน การที่เราฟังพระวาจาพระเจ้าในวันนี้มันต้องเป็นกำลังใจมีแต่ความปิติยินดีในชีวิตนะครับฉะนั้นวันนี้ให้เราได้จับมือกันแล้วก็ก้าวเดินไปด้วยกันฟังทุกคนทุกระดับทุกคนในศาสนาจักรในสังคม เพื่อนมนุษย์ของเราที่เราอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันในวัดเดียวกันในชุมชนเดียวกันเราต้องฟังดูแลซึ่งกันและกันนี่เป็นความเอื้ออาทรที่เราจะต้องมีต่อกันและกัน นี่แหละครับก็คือการต้องปรับตัวในยุคที่โรคระบาด อย่าให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบเราหรือฉวยโอกาสในวันเหล่านี้เราจะต้องมีแรงขึ้นโดยการนำของพระจิตแล้วเราจึงเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงในการที่เรื่องใหม่ๆ แล้วก็กับเรื่องเก่าๆเอามาหาจุดรวมให้ได้ที่ก้าวเดินไปด้วยกันพ่อถวายบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้นะครับ สำหรับผู้ที่ขอคำภาวนาในวันนี้ ผู้ที่มีเจตนารมณ์ร่วมพิธีบูชาขอบคุณกับพ่อจากพระแท่นบูชาในเช้าวันนี้ณวัดน้อยเล็กๆแห่งนี้ขอพระพรของพระเจ้า หลั่งไหลไปสู่พี่น้องทุกคนดุจดังสายธารตามที่ปรารถนาโดยเฉพาะผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ และใน เดือนนี้ นะครับ และบุคคลที่ต้องการคำภาวนาบุคคลที่อาจจะมีความทุกข์อยู่ในใจ บุคคลที่อาจจะมีความเข้าใจผิดซึ่งกันและกัน บุคคลในสังคมที่อาจจะมีความกลัวหรืออะไรทั้งหลายทั้งปวง ขอพระเจ้าได้เป็นแสงสว่างและนำทางชีวิตเราทุกคนครับอาเมน